สวัสดีค่ะโน้ตนะคะสำหรับวันนี้นะคะโน้ตจะพามาชมรถ MPV ใหม่ล่าสุดจาก Nissan นะคะคันนี้นะคะ Nissan SERENA ค่ะและเดี๋ยวโน้ตจะพามาชมรอบๆตัวรถทีละจุดนะคะสำหรับจุดแรกนะคะกระจังหน้า V Motion ขนาดใหญ่ สำหรับไฟหน้านะคะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับประตูสไลด์นะคะสามารถเปิดปิดได้นะคะก็คือกดจากตรงนี้นะคะจากรีโมทฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวที่3ค่ะหรือว่าเป็นระบบ hands-free นะคะเตะเท้าที่ด้านล่างนะคะฝาท้ายนะคะเป็นแบบ Dual Back Door นะคะ เฉพาะ Nissan นะคะสามารถเปิดได้ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อความสะดวกสบายค่ะ กระจกบานหน้าขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีช่องเก็บของนะคะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็มีฝั่งคนนั่งด้วยนะคะ สำหรับแถวนั่งเบาะที่2นะคะก็จะมีโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จตรงนี้นะคะเสียบที่ชาร์จได้นะคะเบาะก็สามารถปรับ นะคะเลื่อนหน้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะแล้วก็สามารถปรับไปด้านข้างได้นะคะ ค่ะสำหรับแถวที่2นะคะก็มีม่านบังแดดด้วยนะคะ นี่นะคะ สำหรับแถวที่3นะคะก็นั่งสะดวกสบายนะคะสามารถปรับเอนได้นะคะแล้วก็นั่งได้ถึง3คนนะคะผู้โดยสารแถวที่3นะคะก็จะมีช่องเสียบ ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถเปิดปิดประตูได้จากฝั่งนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ Nissan SERENA คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาทนะคะจะมีสีขาวและสีดำนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษสำหรับ SERENA เดือนนี้นะคะดาว 25% ขึ้นไปนะคะดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99% นะคะประกันภัยชั้น1นะคะสำหรับลูกค้าที่มีสำเนาเก่ารถยนต์ Nissan นะคะได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจติดต่อโน้ตมาได้เลยค่ะ